ที่ภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งผ้าย้อมครามลายโบราณของดีบ้านกะลึง ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ชุมชนที่นำมาวางจำหน่าย ให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่วัด ได้ซื้อไปเป็นของฝากของที่ระลึก สร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านบ้านกะลึงได้เป็นอย่างดี คุณแม่สิงห์ทองคุณนภาที ประธานกลุ่มแม่บ้านบ้านกะลึงได้กล่าวว่า กลุ่มผ้าย้อมครามบ้านกะลึง มีสมาชิกในกลุ่มจำนวน สิบห้า คน เป็นแม่บ้านที่อยู่ในหมู่บ้านกะลึง รวมกลุ่มกันทอผ้าย้อมคราม ซึ่งจะเป็นผ้าทอมือ ทั้งผ้ามัดหมี่ ผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้า เป็นลายแบบโบราณที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ชุมชนยังคงอนุรักษ์ไว้ นั่นก็คือลายบักจับ ลายพรมห้า ลายพรมเจ็ด ลายกระสวย และปัจจุบันได้เพิ่มลายขอพระราชทานลายดอกลัก ลายต้นเทียนเป็นต้น ทางกลุ่มจะมีจำหน่ายผ้าที่เป็นผืนสำหรับลูกค้าไปตัดเย็บเอง ผ้าพันคอ ผ้าขาวม้า ผ้าถุง ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท โดยทางกลุ่มจะนำไปจำหน่ายตามงานโอท็อปต่างๆ และนำมาที่ร้านค้าชุมชน ภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาซื้อไปเป็นของฝากของที่ระลึก ถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านอีกทางหนึ่ง
ชื่อกลุ่มผ้าบ้านกะลึงผ้ามัดหมี่ย้อมคราม
ที่บ้านเรามีมีการรวมกลุ่มจั่งใดแหน่คะ
ที่บ้านเรามีรวมกลุ่มกับอันนั้นมีมีผ้าพันคอลาผ้าลายผ้าขาวม้า แล้วก็ผ้าตัดเสื้อผ้าพื้น ย้อมคราม
เป็นผ้าฝ้ายหรือผ้าหยัง
เป็นผ้าฝ้าย ค่ะ
ผ้าฝ้ายที่เรารวมกลุ่มกันคนในชุมชนบ่คะ หรือ
ค่ะชุมชนเฮาเองนี่ล่ะหลายๆกลุ่มหลายๆคนนี่ล่ะร่วมกันกลุ่มเฮาก็เฮ็ดผู้หนึ่งก็เฮ็ดผ้าขาวม้าผู้หนึ่งก็เฮ็ดผ้าซิ่นผู้มัดก็มัดผู้ทอก็ทอค่ะ ทำด้วยมือค่ะเป็นลายนี่คือมีนี่เฮาก็จะลายเลือกลายนี่ก็เป็นลาย ลายขอ ก็ลายดอกลากลายต้นเทียน ก็ลาย อัน ลายกระสวย ลายบักจับแต่พอแต่แม่เฮาลายคมหาลายคมเจ็ดก็มีพี่น้องทั้งอื่นทั้งไกลมากกับพี่น้องเฮาก็เอาฝากฝากกัน ค่ะ ก็มีแขกผู้เพิ่นมาท่องเที่ยวล่ะเฮาก็จำหน่ายขายค่ะ ก็เอาเป็นผ้าผืนผ้าสิ้นค่ะ ก็แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นจะสนใจทางใดก็แบบว่าเลือกสีเลือกลายจังซี่ก็เพิ่นสนใจผ้าเป็นลายก็เพิ่นก็ ก็ซื้อ ค่ะ ซื้อเมื่อเพิ่นก็สิไปออกแบบออกทรงของเพิ่นแล้วแต่ลูกค้า จะมักลายใดจะมักทรงใด ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อแม่สิงห์ทองคุณนภทีหรือว่าตัวรองคุณเผชิญพิลาวันกลุ่มเดียวกันค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด ของแม่สิงห์ทองเด้อใส่แล้วสวยใส่แล้วรวย
ใส่แล้วอุ่นดี
ใส่แล้วอุ่นดี เย็นสบาย ค่ะ จะได้สดชื่นสวยๆคือแม่เนี่ย
ยามร้อนก็ใส่แล้วก็บ่ร้อนยามหนาวใส่ก็บ่หนาว
ค่ะ แม่แม่แม่สวยไหม ค่ะ สวย คนไหนที่ซื้อผ้าของแม่ไปก็ใส่แล้วก็สวย สวยทุกท่าน
ทางด้านนางสาวนันทิดาโทนผุย สมาชิกกลุ่มแม่บ้านบ้านกะลึงได้กล่าวว่า ผ้าทอมือย้อมครามของตำบลสารภี อำเภอโพไซ เป็นลายดั้งเดิม เป็นลายที่ชื่อว่าลายบักจับ และลายพรมเจ็ด ซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้นำมาจำหน่ายที่จุดจำหน่ายสินค้าชุมชน โดยพระอาจารย์อริยพล เจ้าอาวาสอยากให้จุดนี้เป็นแหล่งรวมสินค้าชุมชน ซึ่งในตำบลสารภีมีหลากหลายผลิตภัณฑ์ จึงอยากเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวที่ภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ มาอุดหนุนสินค้าชุมชนของเราได้ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่คุณแม่สิงห์ทองคุณนภาที ประธานกลุ่มแม่บ้านบ้านกะลึง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด
ค่ะและนี่ก็คือลายผ้านะคะที่กลุ่มแม่บ้านบ้านกะลึงนะคะตำบลสารภีอำเภอโพไซนะคะซึ่งเป็นลายดั้งเดิมนะคะเป็นลายดั้งเดิมนะคะอ่าเป็นลายที่มีชื่อว่าอะไรนะคะ
มักจับ
ลายบักจับ
ลายบักจับแต่โบราณแต่พ่อแต่แม่เฮา
อ่าลายบักจับนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายนะคะที่เป็นลายผ้าโบราณนะคะเป็นลายที่ที่มีชื่อว่าคมเจ็ดนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะในที่เราเอามาโชว์วันนี้นะคะมีจำหน่ายอยู่ที่วัดภูยอดภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮนะคะซึ่งอาจารย์นะคะอาจารย์อริยพลของเรานะคะอยากให้จุดจุดนี้นะคะเป็น
ตัวนี้คมเจ็ด
จุดจำหน่ายสินค้าชุมชนนะคะไม่ว่าในชุมชนของเราจะมีสินค้าอะไรนะคะก็สามารถมาวางจำหน่ายได้นะคะซึ่งในตำบลของเราก็มีหลากหลายนะคะและก็ในหมู่บ้านของเราก็มีผ้านี่แหละค่ะที่ทอมือนะคะเป็นผ้าฝ้ายทอมือย้อมครามนะคะ เนี่ยตามที่เห็นนะคะ มีทั้งผ้าพันคอมีทั้งผ้าขาวม้า เนี่ยค่ะผ้าขาวม้า สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะก็เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวนะคะที่ภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮนะคะมา อุดหนุนสินค้าชุมชนของเราได้นะคะอยู่อยู่ณที่ตรงนี้นะคะ